ในส่วนของผมแล้ว แล้วเนี่ยก็มีโอกาสเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยอยู่อำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์ คุณแม่เนี่ยก็พา ไปเข้าเฝ้าตอนที่ส่งมาทรงงานที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่เล็กๆเลยจำความได้โอ้โห มหาชนนี่เนืองแน่นเต็มศาลากลางนะฮะ เราก็เห็นพระองค์ท่านทรงหน้ามุขตรงศาลากลางแล้วก็ทรงโบกพระหัตถ์พร้อมสมเด็จพระราชินี ผมว่าเข้าใจว่าประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมายังยังเล็กมากนะฮะสัก เจ็ดแปดขวบเท่านั้น อีกครั้งหนึ่งเลยครับเข้าเฝ้า ตอนที่ ต้องย้ายเข้ากรุงเทพไปที่วัดพระแก้ว ยังมีโอกาสได้กราบพระบาทสมเด็จพระราชินีนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีแต่ความรู้สึกเราโอ้โหตื้นตัน ต้องเอาผ้าเส้นหน้า ผ้ามาวางจากพระบาทให้ทรงทรงเหยียบนะฮะ บนผ้าเส้นหน้านั้น ต่อมาเนี่ยก็มีโอกาสเข้าเฝ้า ที่สามครั้ง สองครั้งนี่เป็นการรับพระราชทานปริญญาบัตร นะตอนจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมโชคดีนะได้จบและเกียรตินิยม ก็ยังจำได้นะว่าเพราะเกียรตินิยมในสมเด็จพระราชินีจะปรบมือให้ พระราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่จะทรงพระราชทานปริญญาบัตร อีกครั้งหนึ่งก็จบปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ปีเดียวกันเนี่ยก็โชคดีนะ คือ ได้เป็นปลัดอาวุโสอำเภอป่าซาง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีนั้นเนี่ยทรงเสด็จทรงงานที่ แม่อาวตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ซึ่งผมเป็นปลัดอาวุโสท่านในอำเภอก็มอบหมายให้ผมไปดูแลพี่น้องประชาชนนะเฝ้าแล้วก็ ทรง พระพระพระราชดำเนินมาก็ทรงทักทายปฏิสถานกับพี่น้องประชาชน ท่านนายอำเภอก็ให้ผมจด นะจดข้อร้องทุกข์ ของพี่น้องประชาชน แล้วก็เราก็เอานำมาที่ประชุมนะท่านผู้ว่าก็นำมาที่เข้าที่ประชุม แล้วก็ให้มันมีเรื่องอะไรบ้างที่ชาวบ้านเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรบ้าง ผมยังจำได้เลยนะก็มอบหมายให้ ให้ ช่างของสุขาภิบาลป่าซาง ถ่ายรูปเราเนี่ยก็ขออนุญาตก็ติดปลอกแขนนะถ่ายรูป แล้วก็มีความจำได้ตอนหนึ่งคือรูปที่ผมมีเนี่ยตอนก็ ตอนนี้จะเปิดดูนะฮะแล้วก็เอามาเผยแพร่วันนี้ก็ลงทางสื่อมวลชนหลายๆทางผมมีอยู่สี่ห้ารูป สี่รูปเนี่ยเป็นภาพที่ที่มันภาพแบบ เหมือนกับว่ามัน รูปหน้าของผมเองไม่ชัดเพราะว่าอาจจะพอพอพอจำเขาได้ เพราะว่าแสงมันมันย้อนแสง นะฮะ แต่มีรูปหนึ่งที่ที่ชัดเนี่ย รูปนั้นผมจำได้ว่า ผมเอาให้ พี่ต้อมหรือคุณเบญจพรนะซึ่งเป็นคหบดี เป็นแม่ค้าผ้าในตลาดนะน่าจะสอบถามที่หลังนะครับ เป็นภรรยาของคุณหมอชาญวิทย์ที่ป่าซาง จนผมยังจำลักษณะพี่ต้อมได้พี่ต้อมเป็นคนที่สวยมากนะ แล้วก็ถวายผ้าให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ้าไหมยกดอกคูณ แล้วก็ผมก็จำได้ว่าเออ พี่ต้อมดีใส่ชุดเสื้อสีฟ้านะ ก็กลับมาอีกทีนะฮะ ยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีนะกลับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีนึง ก็ได้มาคุยเรื่องนี้ให้ ให้ทางรองประธานหอการค้าว่าเนี่ยผม รูปนี้เนี่ยผมไม่ได้หายไปไหนแต่ต้องมีเพราะว่าผมเอาไปให้พี่ต้อมนะพี่เบญจพร ก็ ทางรองประธานหอการค้าก็ไปติดต่อพี่ต้อม พี่ต้อมก็เอารูปมาให้ดู ทีนี้รูปนี้ก็เป็นรูปที่พี่ต้อมถวาย ผ้าให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่วนผมเนี่ยก็ยืนใส่เครื่องแบบตะเบะ <laughs> ขอไปวัตยาหัตถ์นะแล้วก็ ภาพนี้เป็นภาพรู้สึกว่าเราเห็นที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเนี่ยนะ ที่เสด็จมานั้นเป็นเป็นความทรงจำที่ที่สุดของชีวิตข้าราชการนะฮะ ที่รับปริญญาอะไรเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัว แต่ไอการที่สนองงาน ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงกลางแผนที่ทรงนั่ง ปฏิสันถาน กลางดินกลางทรายกับพี่น้องประชาชนเนี่ยมัน มันที่สุดของชีวิตแหละเคยเห็น ก็ในชีวิตเองก็นำพระองค์เนี่ยเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะจังหวัดลำพูนเมื่อมีโอกาสมาอยู่จังจังหวัดลำพูน ได้มีโอกาสไปในสิบกว่าวันเนี่ยมีโอกาสไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีโอกาสไปท้องที่ต่างๆก็ได้เห็นนะฮะเรื่องปัญหา อ่างเก็บน้ำต่างๆนี่อ่างเก็บน้ำเนี่ยว่าอ่างของใครเขาก็บอกเป็นอ่างเก็บน้ำพระดำริ เอ้ชาวบ้านเนี่ยไอ้ที่บ้านโฮก บอกว่าเอ๊ะที่ลำไยเนี่ยนะ ทำไมดูผลผลิตมันดีขึ้นเขาบอกมีศูนย์เอ่อเอ่อ โครงการ ชัยพัฒนาที่มาตั้งที่ตำบลบ้านโฮ่งเขาจะสอนการตัดแต่งกิ่งอะไรต่างๆเออเนี่ยเราก็เลยมองว่าเนี่ยที่ชาว ลำพูนอยู่ดีมีสุขอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้กระทั่งตอนที่เสด็จ เสด็จ พระสถานที่แต่พระราชฐานมาอยู่ที่ภูพิงราชนิเวศ ก็ทรงเสด็จมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวอำเภอ ลำชาวจังหวัดลำพูน ก็เห็นภาพอันหนึ่งนะฮะที่ที่เคยเห็นยังติดติดตาติดใจอยู่มาก ทรงเสด็จที่ตลาดป่าซาง แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าเองเนี่ยทรงเสด็จมาพร้อมพร้อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าก็จะไปดูเรื่องผ้าเรื่องอะไรผมว่าผลิตภัณฑ์ผ้าของเราส่วนหนึ่ง ก็จากการที่ตื่นตัวจากการที่สมเด็จพระราชินี ทรงเสด็จมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาก็มีการพัฒนาทรงเหมือนกับเรื่องศิลปาชีพเนี่ยที่ทรงมาทรงช่วย สิ่งเหล่านี้นะแม้กระทั่งสมเด็จพระเทพ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ที่มาที่ จังหวัดลำพูนเราเองเนี่ยมันทำให้ข้าราชการได้ตื่นตัว แล้วก็ลงเป็นแบบอย่างเป็นครูที่ดีทุกด้านเลยเรื่องน้ำเรื่องการศึกษาเรื่องการศาสนาต่างๆเนี่ย เออมี ผมไม่ได้อ่านพระราชประวัติส่วนหนึ่งที่ที่เสด็จนะจากหนังสือ ต่างๆที่จังหวัดก็รวบรวมอย่างเสด็จที่ป่าซางเนี่ยก็ทรงสนทนาธรรมกับพระครู ครูบาพรหมา ที่แล้วก็ ก็สอบถามพี่น้องประชาชนบอกคงนั่ง ปฏิสันถานและทรงทำเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งก็สิ่งเหล่านี้นะเป็นต้นแบบแบบอย่างที่ดีที่ผมว่าคนไทยเนี่ยต้องน้อมนำ ไป ไปดำเนินตามเบื้องรอยพระยุคลบาทแล้วก็ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องนำมาชีวิตซึ่ง ความสุขแน่นอน ก็ดีใจให้คนลำพูนตั้งวิสัยทัศน์ไว้ เมืองลำพูนเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงเนี่ย ก็ พระราชดำริพระราช โครงการพระราชดำริต่างๆหรือพระดำรัสต่างๆทรงเยี่ยมเยียนทรงงานมันเป็นต้นแบบที่เรา ชาวลำพูนต้องถือยึดถือเป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองครอบครัวและก็ชุมชน
ตอนนี้ทุกคนต่างโศกเศร้าค่ะท่าน ท่านมีอะไรอยากจะบอกกับประชาชนบ้างคะ
คือ เรื่องเหล่านี้นะฮะเรื่อง เป็นเรื่องที่เราควบคุมกันไม่ได้ มันเป็นความโศกเศร้าเสียใจก็ขอให้นำหลักพุทธพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางปฏิบัติเรายึดเหนี่ยวพระองค์ไม่ไว้ไม่ได้แน่นอนเป็นเรื่องของอนิจจัง เป็นสังขารที่จะต้องร่วงโรย สิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่คนไทยจะต้อง ต้องทำคนลำพูนต้องทำก็คือ น้อมนำ แบบอย่าง เรามีครูที่ดีของแผ่นดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องน้อมนำมาปฏิบัติ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านประทานให้พระราชทานให้คนไทยเนี่ย มันสิ่งที่มีค่าอย่างล้นเหลือ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เรา ดำเนินตามรอยเบื้องพระยศพระยุคลบาทแล้วเราจะมีความสุขแน่นอน